NEC ในวันนี้นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับธุรกิจตัวหนึ่งที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี นั่นก็คือ แม็ค Jeans นั่นเอง หรือกางเกงยีน Mac ที่หลายๆคนในที่นี้น่าจะเคยสวมใส่นะครับ แม็ค Jeans ได้ปรับโฉมมาอย่างมากในช่วง สามถึงสี่ ปีให้หลังนี้ และได้ผ่านพ้นในช่วงโควิดเป็นช่วงวิกฤต แม็ค Jeans ทำอย่างไร ไปดูกันครับ ผมนำเรื่องราวในวันนี้นะครับมาจากการสัมภาษณ์นะครับของคุณชนัญรักษ์หรือว่าคุณต่าย ซึ่งท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทแม็กกรุ๊ปจำกัด ในรายการเจาะใจที่เพิ่งผ่านมานี่เองนะครับ ท่านจะมีบทเรียนเกี่ยวกับการพลิกฟื้นแม็กยีนแบรนด์ยีนไทยอันดับหนึ่งกลับมาให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตได้อย่างไรครับแม็คยีนเนี่ยได้ปรับรูปโฉมตัวเองเนี่ยก่อนหน้านี้มาสักพักหนึ่งละจากยีนส์ที่ปกติแล้วจะดูเป็นยีนส์ mass ยีนตลาดทั่วไป แต่ว่าตอนนี้นะครับแม็คยีนได้ปรับรูปโฉมให้ดูวัยรุ่นทันสมัย ดูเป็นแฟชั่นมากขึ้น คุณต่ายได้ผลักดันแม็คยีนให้ไปอยู่ใน museum ที่อยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้ว ซึ่งมีการ confirm จาก jeans guru หลายๆคนเลยนะฮะว่าเป็นที่ยอมรับตอนนี้แม็คยีนก้าวสู่ระดับสากลแล้ว คุณต่ายเนี่ยแนะนำว่าท่านได้เคยเข้าไปในสนามฟุตบอลนะฮะตอนที่ท่านทำงานบริษัทเก่าก่อนที่จะมาร่วมงานกับแม็คยีนส์ท่านได้เห็นว่าระหว่างที่เกมดำเนินไปโค้ชจะมีการ brief นะครับมีการ brief กับผู้เล่นตลอดเวลา มีการคุยกันตลอดเวลา มีการเปลี่ยนตัวเล่นนะครับตรงไหนที่มีปัญหาก็เปลี่ยนตัวเล่นทันที คุณต่ายเนี่ยแนะนำว่ามันคล้ายกับองค์กรของเรานะครับคล้ายๆกับทีมงานเราที่จะต้องดูนะครับว่าสถานการณ์ตลาดเป็นอย่างไรสถานการณ์ของธุรกิจเราเป็นยังไงและเราก็ต้องเปลี่ยนผู้เล่นตลอดเวลาเพื่อให้ธุรกิจดำเนินการได้อย่างดีที่สุด เหมือนที่เกมฟุตบอลดำเนินไปได้อย่างดีที่สุดนั่นเอง แม็คยีนส์ครับได้ประสบปัญหาช็อปจะต้องปิดในทุกๆห้างในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนื่องจากห้างปิดนั่นเองนะครับรายได้หดหายแต่ค่าใช้จ่ายยังต้องมีนะครับแรงงานในโรงงานที่ต้องผลิตกางเกงยีนก็ยังต้องมีอยู่แม็กปรับเปลี่ยนเป็นการพัฒนาสินค้าใหม่นั่นก็คือ หน้ากากครับ แม็กเริ่มต้น launch หน้ากากตัวนี้ตอนเดือนมีนาคม ในช่วงแรกที่ launch เนี่ยก็มีออเดอร์สั่งเข้ามากว่าแสนชิ้นเลยนะฮะอาจจะเนื่องจากแบรนด์แม็กด้วยนะฮะและรูปทรงที่น่าสนใจด้วยทำให้แม็กขายหน้ากากมาได้เรื่อยๆเลยนะครับเป็นอย่างดีจนถึงหนึ่งล้านชิ้นนะครับกลายเป็น แบรนด์หน้ากากอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับและนอกจากหน้ากากแล้วเนื่องจากแม็กมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นหมวกอยู่แล้วแม็กได้ใส่ face shield เข้าไปเพื่อให้ผลิตภัณฑ์นี้สามารถที่จะเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันได้มากที่สุดและขายได้เป็นอย่างดีนะครับคุณต่ายเนี่ยแนะนำว่าทีมงานนะครับจะดำเนินการไปได้นะครับจำเป็นจะต้องมีผู้บริหารที่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงนะครับผู้บริหารจะต้องเป็นผู้เริ่มก่อนจะเป็นคนที่ take action ก่อนทำให้ลูกน้องเนี่ยได้เห็นว่าผู้บริหารคิดอย่างไรและยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับผู้บริหารหรือเจ้านายนั่นเองนะครับถ้าผู้บริหารเอาแต่สั่งเอาแต่พูดว่าเธอเปลี่ยนสิเธอเปลี่ยนสิ ไม่มีทางเป็นไปได้นะฮะคุณต่ายเนี่ยแนะนำได้อีกว่าจริงๆแล้วมันเหมือนกับการเลี้ยงลูกครับถ้าเราบอกว่าฉันรักเธอนะฉันรักลูกนะบางทีลูกไม่เข้าใจนะแต่ถ้าเราประพฤติให้ลูกเห็นเลยว่าเรารักเขา นะครับเรามีกิจกรรมทำร่วมกับเขานะครับแสดงความรักกับเขาทางกายนะครับทำให้เขาเห็น เขาก็จะเข้าใจในความรักนั้นนะครับลูกน้องก็เหมือนกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราครับที่เป็นเจ้านายเป็นผู้บริหารจำเป็นจะต้อง take action ลงในรายละเอียดนะครับเพื่อให้ลูกน้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปตามภาวะที่เกิดขึ้นรอบข้างภาวะวิกฤตต่างๆหรือว่าโอกาสต่างๆที่เข้ามาครับสุดท้ายแล้วนะครับมีคำคมของชาลส์ดาร์วินที่อยากจะฝากไว้นิดนึง It is not the strongest of the species that survive, nor the most intelligent, but the one most responsive to change. นั่นก็คือนะครับ ไม่ใช่สปีชีส์ที่มีความแข็งแรงมากที่สุดนะครับที่จะอยู่รอด ไม่ใช่สปีชีส์ที่มีความเฉลียวฉลาดมากที่สุดนะครับที่จะอยู่รอด แต่เป็นสปีชีส์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปกับสภาวะแวดล้อมได้เป็นอย่างดีมากที่สุดต่างหากล่ะ ที่จะอยู่รอดบนโลกใบนี้ได้อย่างยั่งยืน สำหรับ เอ็น อี ซี ในวันนี้ สวัสดีครับ